อาจารย์สอนเรื่องกระบวนการยุติธรรมทางปกอันนี้เป็นคดีปกครองนะคะกรณีคัดค้านการเวนคืนที่ดินเป็นคดีปกครองอยู่ที่กระบวนการยุติธรรมทางปกครองเพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์บอกว่ากระบวนการยุติธรรมทางปกครองพิจารณาคดีที่เกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐโครงการของหน่วยงานของรัฐทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนไง เพราะฉะนั้นกรณีนี้ ขึ้นกับศาลปกครอง แต่เป็นศาลปกครองสูงสุดเพราะอะไร ศาลปกครองมีสองระดับคือศาลปกครองชั้นต้นกับศาลปกครองสูงสุด เนื่องจากว่าการเวนคืนที่ดินเป็นกฎหมายเป็นการคัดค้านกฎหมายเวนคืนที่ดินในพื้นที่นั้นๆอ่ะในในโครงการที่อาจารย์บอกไปอ่ะ การคัดค้านกฎหมายอยู่ในอำนาจของศาลปกครองสูงสุด การดอกจันไว้เลยเลยนะคะศาลปกครองสูงสุดมีที่เดียวที่กรุงเทพมหานคร ไม่ต้องจ้างทนายค่ะไปเลย กระบวนการยุติธรรมทางปกครองการดอกจันว่าไม่ต้องจ้างทนาย ไม่ต้องจ้างทนายไปเลยเขา